การต่อวงจรหลอดไฟโดยทั่วไป จะเป็นวงจร อนุกรมอันนี้นะครับ ก็ สมมติว่ามีสวิตช์ที่เราใช้ 1 ตัวหลอดไฟ 1 หลอดหลอดไส้นะครับ ก็ จุด รับไฟก็มี 2 จุดก็คือเป็น ลายกับนิวตัน คือสายไฟหรือสายนิวตัน ที่เราเอา test lamp จิ้มเข้าไปแล้วมีไฟก็คือเส้น L เส้นลายครับ ก็การต่อวงจรก็ลากเข้ามา ผ่านสวิตช์เข้าสู่หลอดไฟ จากเส้นนิวตันก็เข้าอีกขั้วหนึ่งของหลอดไฟ ลักษณะนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเราเปิดสวิตช์คือสวิตช์ติด ไฟจากเส้น L หรือลายก็จะวิ่งผ่านสวิตช์ ผ่านไส้หลอด กับ เข้าสู่ จุดของนิวตันครบวงจร จาก L ผ่านสวิตช์ผ่านหลอดเข้าสู่ L ทำให้ไส้หลอด เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสง ที่เราได้เห็นก็คือวิ่งครบวงจรนะครับ อันนี้คือเป็นวงจรอนุกรมหรือการต่อหลอดไฟ